สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาดูสายพันธุ์มะม่วงโชคอนันต์นะครับ สำหรับสายพันธุ์มะม่วงโชคอนันต์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่เป็นพันธุ์ทวายเกือบๆจะออกทั้งปีเลยนะครับถ้า เทียบกับพันธุ์ที่ออกทั้งปี ก็จะมีพวก พันธุ์โชคอนันต์แล้วก็พันธุ์ออกนอกฤดูต่างๆนะครับที่ หลายสายพันธุ์นะครับ แต่ว่า มะม่วงสามฤดูมะม่วงอะไรที่ออกนอกฤดูก็ ถ้าเกิดว่าผลผลิตของเขาถ้าไม่มีน้ำไม่มีปุ๋ยอย่างเพียงพอก็อาจจะออกแค่สองครั้งไม่ถึงสามครั้งนะครับหรือออกแค่ครั้งเดียวก็แล้วแต่ความดกของต้นที่ว่าหาอาหารกินนะครับสำหรับต้นนี้ก็ ถือว่าเป็นต้นที่ปล่อยตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าเขาก็จะมีคลองน้ำอยู่ด้านข้างที่ ให้เขาได้ปรุงอาหารหากินนะครับ แต่จุดเด่นสำคัญนะครับตอนนี้ก็จะมีที่เริ่มออกแล้วนะครับเดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆดู นี่ก็จะเป็นดอกที่เริ่มออกใหม่อีกละนี่ในตัวนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ค่อนข้างที่จะน่าปลูกเลยนะครับสำหรับมะม่วงสายพันธุ์โชคอนันต์นะครับแต่ข้อเสียของเขาก็คือมีเสี้ยนนะครับมีเสี้ยนแต่ ไม่ใช่เป็นมะม่วงที่เนื้อเนียนเลยแบบพวกน้ำดอกไม้อะไรต่างๆจะเป็นมะม่วงที่เนื้อเนียนเลยแต่ตัวนี้จะมีเสี้ยนลักษณะนะครับจะออกกึ่งๆคล้ายๆกับเหมือนกับม่วงแก้วก็ว่าเหมือนนะครับจะเป็นออกกลมๆนิดๆนะครับ ลูกลักษณะลูกก็แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับตัวนี้คือปล่อยธรรมชาติถ้าสังเกตดู รอบล่างนะครับก็จะไม่ได้รดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรเลยก็จะมีน้ำที่ได้ข้างๆตัวหนึ่งก็จะปล่อยในธรรมชาตินะครับแต่ว่าด้วยความดกของเขาแล้วก็ โอเคนะครับเดี๋ยวหมดชุดนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะได้กินชุดนี้ เพื่อนๆสามารถแต่งได้นะครับสามารถแต่งแบบผมได้ก็คือว่าหนึ่งต้นนะครับสามารถที่จะเอาไว้ประมาณสักสองกิ่งหรือสามกิ่งแต่เอาไว้สักสองกิ่ง กิ่งหนึ่งนะครับ หลังจากเสร็จตัวนี้เสร็จปุ๊บออกหมดปุ๊บผมก็จะเริ่มตัดแล้วก็ ใช้ เหมือนกับการแต่งสาวแต่งสาวเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ได้รดน้ำใส่ปุ๋ยนะแค่แต่งสาวแต่งสาวของเขาเสร็จปุ๊บชุดนี้ก็จะออก พอชุดนี้ออกเสร็จปุ๊บตัวที่เราแต่งสาวใหม่ของปีหน้าชุดนี้ก็จะออก สลับกินนะครับเป็นแต่ว่าเวลาเขาหาอาหารเขาก็จะมีพวกรากเดียวในการหาอาหารปรุงอาหารเสร็จปุ๊บเขาก็จะ เขาก็จะสังเคราะห์แสงอะไรต่างๆแล้วเขาจะออกออกไปเป็นชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับถ้าสังเกตที่ผมตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งในตัวนี้ ก็จะไม่มีลูกเป็นแต่งสาวทิ้งไว้ แล้วตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บผมก็จะแต่งสาวไว้ ในปีหน้าก็จะดกอย่างนี้เพราะว่าอาหารก็คือหาเลี้ยงมาแค่กิ่งนี้กิ่งเดียวกิ่งนี้ขึ้นมาแค่กิ่งเดียว แล้วก็กิ่งนี้ ส่วนตัวนี้ถ้าเกิดว่าออกนอกฤดู แล้วก็ดกจนเกินไป แนะนำให้เอาออกนะครับ ถ้าอยากกินลูกใหญ่ๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสว่าจะเป็นลูกใหญ่ลูกเล็กแค่รสชาติดีก็พอก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับ มันก็แล้วแต่มุมมองและความชอบนะครับในตัวนี้ นี่ก็มาให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ แล้วก็มะม่วงที่อร่อยอีกสายพันธุ์หนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับพวกมะม่วงขายตึกก็ กำลังจะหามาปลูกนะครับ เขาเห็นเขาว่าอร่อยก็ ว่าจะลองลองดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า เพราะว่าอร่อยของเขาก็คือ อาจจะไม่เหมาะกับของเราดินฟ้าอากาศต่างๆ ก็ คงจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ในตัวนั้น มีเสี้ยนแต่สำหรับผมผมก็อร่อย เอาไปดองได้ไหม เอาไปทำม่วงดองเหมือนม่วงแก้วได้ไหมไม่ได้นะครับ เหมาะสำหรับการกินห่ามและกินสุก แต่นิยมโชคอนันต์ส่วนมากจะกินสุก เป็นมะม่วงอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ผมลองกินดูหลาย ๆ ที่แล้วผมค่อนข้างที่จะชอบสำหรับสายพันธุ์นี้ นอกจากเป็นพันธุ์ทวายออกบ่อย ปีหนึ่งอย่างต่ำก็คือสองครั้ง ถ้ารดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลการจัดการดีๆ อาจจะออกทั้งปีนะครับในตัวนี้ นี่เลยเดี๋ยวจะพาดูดกๆสำหรับการเก็บของผมนะครับ ก็ไม่ได้เก็บขาย เก็บไว้กินไว้รับประทานก็จะเน้นนะครับ เน้นก็คือให้ปล่อยให้ห่ามคาต้น เนี่ยเริ่มที่จะ ออกสุกๆละคาต้น แต่ แนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะปล่อยให้สุกคาต้นกะ แก่เต็มที่แล้วเอามาบ่ม แก่เต็มที่แล้วเอามาบ่ม จะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่าพวกแมงวันทองก็จะไม่มาเจาะแล้ววางไข่นะครับ อย่างจะมีตัวหนึ่งถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ในตัวนี้ เนี่ย ในจุดต่างๆก็จะเริ่มมีนะครับ เนี่ย เนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ เนี่ยจะเริ่ม มีจุดละ คือแมงวันทองมากวนแล้วนะครับ ปลูกตามไร่ตามสวนตามบ้านก็ สำหรับผมนะครับ ก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยปลูกเป็นไม้ประดับสักเท่าไหร่น้อยมากเลย จะปลูกพวกไม้ยืนต้นไม้ที่รับประทานได้ ซึ่งมันก็สวยเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกดกลูกอะไรออกก็คือมันก็สวยเหมือนกัน มันแล้วแต่ความชอบ แต่ส่วนมากผมมักจะปลูกที่มันเป็นไม้รับประทานได้ซะส่วนมากนะครับ แล้วก็ตกแต่งนะครับ ตกแต่งตอนนี้ก็กำลังตกแต่ง เป็นบ้านเป็นสวนตกแต่ง เดี๋ยวสายพันธุ์พืชไหนที่อร่อยแล้ว กินดี เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะครับ ว่าตัวไหนอร่อยแล้วก็กินดี แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังตกแต่งทำเป็นเหมือนบ้านและสวนนะครับ แต่สวนของผมจะเป็นสวนพันไม้ต้นไม้ต่างๆ ที่กินได้ซะส่วนมากนะครับ ส่วนน้อยก็อาจจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับ แต่ว่าส่วนมากประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นส่วนที่ไม้ที่ ปลูกไว้รับประทานนะครับ สำหรับผมไหว LAB 13 นะครับ ก็ขอลาพี่ๆเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ